สวัสดีครับทุกคนยกอีเวนต์ไหนให้เป็นอีเวนต์ที่ยากที่สุดใน Grow a Garden ครับผมทุกคน ส่วนตัวผมยกให้เป็นอีเวนต์นี่เลยครับผม Fairy นะครับ part สอง part หนึ่งยังง่ายๆอยู่นะครับแค่เอาของมาใส่ในน้ำพุนะฮะแต่ part สองคือเราต้องเอาของมาใส่ในน้ำพุเพื่อที่จะเก็บ point ไปแลกของ แถมต้องรอ สามสิบ นาทีเพื่อที่จะทำการลงไปใต้ดิน แถมยังต้องไปเก็บ craft นี่ฮะทุกคน craft นี่ฮะเป็น fairy net เพื่อไปจับ fairy และต้องเอา fairy เนี่ยไปให้กับร้านตรงกลางนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกของใหม่ๆนะทุกคน คือมันยุ่งยากมากๆเลยนะครับ มีอะไรหลายอย่างที่ยุ่งยากมากเลยนะ ส่วนตัวคิดว่ากิจกรรมไหนยากที่สุดใน Grow a Garden ครับผม ส่วนตัวผมคิดว่ากิจกรรมนี้เลยทุกคน และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนตัวคือแบบอันนี้คือแบบยากจริงๆนะ ผมแบบเล่นจนท้อเลยนะ ซึ่งอันที่สองเนี่ยเป็นของ Exotic Enchant Chest ใช่ไหมครับ ผมเพิ่งหาได้แค่สองอย่างเองก็คือเป็นเออนี่ครับไอตัว Emerald Bud นะกับเป็นพาราคันท่านะทุกคนไอตัวนี้ยังไม่ได้เลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันยากเกินไปนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะทุกคนสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบว่ากด sub นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ เจอกันครับ